สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาทานข้าวกับพี่พลอยอีกนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็พี่พลอยก็ตะกี้นี้โทรไปสั่ง ไก่ผัดขิงนะคะเพื่อนๆนะคะ ไก่ผัดขิงนะคะ ไปโทรไปสั่งเขาร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้มีข้าวเปล่านะคะข้าวอะไรนะเบเบอรี่ใช่ไหมคะ <laughs> ทานข้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะคะพี่พลอยนะคะ ค่ะแล้ววันนี้พี่พลอยก็ออกไปข้างนอกก็ได้อันนี้มาอีกฝรั่งนะคะฝรั่งฝรั่งนะคะฝรั่งนะคะ <laughs> โมเมนไทยค่ะฝรั่งฝรั่ง <laughs> นะคะแล้วก็อันนี้นะคะเขาเรียกอะไรนะ สละ สละใช่ไหมคะหรือว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนาะอันเนี้ย สละหรือว่าอะไรละกำอะไรประมาณนี้แหละเนาะพี่พลอยก็เรียกไม่ถูกเนาะ น่าอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะ แอปเปิลลูกใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนะคะแอปเปิล เฮ้ยอันนี้ยังมีป้ายอยู่เลย <laughs> นะคะแอปเปิลนะคะแล้วก็โอ้ยซื้อกล้วยมาก็ยังไม่ยอมสุกเดี๋ยวพี่พลอยจะให้ดูนะคะกล้วยพี่พลอยซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่ยอมสุกนะคะเพื่อนๆโอ้ยเพื่อนๆนะคะจะอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่สุกเลย นะคะเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่ยอมสุกเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วพี่พลอยก็เลยซื้อกล้วยหอมมา ซื้อกล้วยหอมมานะคะ3ใบนะคะ3ใบนะคะกล้วยหอมนะคะ3ใบ3ลูก <laughs> ซื้อไว้กินก่อนนะคะเพราะว่าพี่พลอยเป็นคนที่ว่าขาดกล้วยไม่ได้เพราะว่าพี่พลอยกล้วยอะไรได้หมดทุกอย่างพี่พลอยทานได้หมดทุกอย่างนะคะกล้วยอะไรก็ได้ทานได้หมดทุกอย่างนะคะก็เลยไปซื้อมาตะกี้นะคะก็ได้ของมาก็ได้ขนมปังมาด้วยมารูน่ามาด้วยนะคะตะกี้นี้ โอ้ยร้อนเลยหิวข้าวก็หิวมาหาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะคะ หาข้าวหาปลามาทานด้วยกันเนาะนะคะเพื่อนๆนะคะมาทานด้วยกัน เนี่ยชีวิตประจำวันของพี่พลอยนะ ตอนนี้ตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ยเพิ่งจะทานข้าวเช้าเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็เป็นอาหารเช้าไปแล้วเนาะมันก็ไม่ค่อยหิวใช่ไหมณตอนนี้หิวแล้วเวลาเนี้ยพี่พลอยจะทานข้าวเวลานี้นะคะเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะหาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะคะ พอดีแบบว่า กับข้าวเหมือนกันนะถ้าไม่หิวจริงๆเราก็นึกไม่ออกเนาะ นึกไม่ออกว่าจะทานอะไรอะไรประมาณนี้ถ้าเราไม่หิวจริงๆเนาะ ถ้าพอหิวจริงๆแล้วก็นึกอยากวันนี้นึกอยาก ไก่ผัดขิงว่า ดูสิน่ะ อร่อย ร้านประจำร้านประจำ พี่พลอยจะเป็นอย่างเงี้ยอาหารพี่พลอยก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะคะเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะแต่เพื่อนใหม่ถ้าเข้ามาแล้วก็ พยายามดูโฆษณาให้พี่พลอยด้วยนะคะอย่าข้ามนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะกลับไปนะคะเม้นใต้คลิปไว้เนาะ ขิงอร่อยเนาะ ทำให้เราไม่เลี่ยน เวลาทานข้าวเนาะ ถ้ายังไงก็ติชมได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ติชมพี่พลอยได้นะคะ ถ้ามันจะเป็นยังไงก็ติชมมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พลอยจะได้เอามาพัฒนาคลิปเนาะว่าทำยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะกลับไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะขอทานข้าวต่อนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะขอทานข้าวต่อเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเอาไปเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆนะคะ กำลังอร่อยเลยเนาะ ก็ค่อยทานไปนะคะ มีเปิ้ลมีฝรั่งมีแบบเป็นผลไม้อะแบบชีวิตประจำวันของพี่พลอยป้าพี่พลอยก็จะทานแบบเนี้ย พี่พลอยจะเน้นไปผลไม้ข้าวนี่ก็คือ ก็ต้องมีประโยชน์ด้วยนะคะพี่พลอยอะแล้วพี่พลอยก็จะไปทานแบบอาหารที่ว่า อาหารอย่างอื่นก็ทานได้นานๆทีได้ถ้าเป็นแบบว่าอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอยจะทานได้ไม่เยอะทานได้นิดเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า อร่อยนะคะเพื่อนๆอร่อยนะคะ